หนึ่งชุดขัดข้องประการใดจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่มเสริมเติมซองปัจจัยเติมชุดเครื่องไทยธรรมเติมชุดดอกไม้สดให้
ช่วงนี้ก็ ได้ทักษิณานุปทานข้างบนเสร็จมาแล้วก็ลงมาข้างล่าง นี่ก็
ดังนั้นช่วงนี้เชิญลูกเชิญหลานเชิญญาติเชิญโยม
เตรียมตัวเตรียมตัว นี่เป็น เมน
รวมบุญบำเพ็ญกุศล
เมรุลอยชั่วคราวครับ
วาระน้อมนำประเคน
ที่ว่าจะใช้ในการพิธีพระราชทานเพลิงศพนะหลวงพ่อหลวงปู่สิงห์อภิชาโต
จตุปัจจัยชุดเครื่องไทยธรรม
อดีตเจ้าวาด เดี๋ยวเราก็จะเข้า เดี๋ยว ครับงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เมื่อเจ้าหน้าที่
ตามพระครูสุวรรณกิจจาธรหลวงปู่
วางสองปัจจัย คณะครอบครัวลูกสวัสดิ์คณะศิษยานุศิษย์
สิงห์อภิชาโตนะที่พระกวินครับ
มองเห็นว่ามีซองครบถ้วนทั่วก็ทยอยประเคนเนาะและที่สำคัญ
นี่ก็ ข้างใน เต็นท์ปรพิธีนะซึ่งว่าตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลาครับ
ประเคนองค์หน้าสองชุด
ก็จะต้องไป นู่นเลยครับ 15 นาฬิกา
องค์หน้าเก็บไว้หนึ่งชุด
นะ ก็จะลงมาทั้งหมดนี้ครับ เดี๋ยวหลังจากข้างบน
ส่งด้านหลังหนึ่งชุดเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสูงสาธุ
พิธีข้างบนเสร็จเนี่ยเขาก็จะ เคลื่อนย้ายสรีระสังขาร
สาธุสาธุ
หลวงพ่อ
เจ้าหน้าที่
โยงมาครับแล้วก็
เชิญพระไตรบังสุกุลครั้งละสองสำรับ
มา เวียนนะทางนี้ครับ เวียนซ้ายทางนี้แล้วก็เดี๋ยว่
เจ้าหน้าที เชิญตาลปัตรพระต่อก่อนพระคุณเจ้าจะอนุโมทนา
ก็เอามาขึ้นประเดี๋ยวถ่ายไปตรงข้างบนเนี่ย ตรงกลางเมนเนี่ยครับแล้วก็
ก่อนที่ทุกท่านจะกรวดน้ำอุทิศถวายดวงวิญญาณหลวงพ่อ
15 นาฬิกาก็เริ่มเข้าสู่พิธีตรงนี้ 16 นาฬิกาเสร็จก็ไฟพระราชทานเพลิงรอไฟพระราชทานเพลิงมา
พระครูสุวรรณกิจจาธรวันนี้เป็นวาระทอดพระไตรบังสุกุล
ก็เป็นการ พระราชทานเพลิงแบบเผารอบก็ นี่ตอน
โดยคณะเจ้าภาพอุปถัมภ์ภัตตาหารเพลข้าวและหวานน้ำดื่มนานาชนิด
พ่อ ไปรับหลวงพ่อดิ หลวงพ่อ
โดยเจ้าภาพผู้ให้การอุปถัมภ์